ใครที่กำลังมองหาเก๋ง Luxury ที่ผ่อน ห้าพัน ตลอดอายุสัญญา พนักงานบริษัทเงินเดือน หมื่นสอง หมื่นสาม ซื้อคนเดียวได้เลยค่ะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Honda Civic หนึ่งจุดห้า Hybrid อี แอล นะคะ รุ่นท็อปตัวนี้ บอกเลยว่าสวยเดิมมากๆค่ะ ไมล์วิ่งเพียงแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ ปี สองพันสิบสาม คันนี้มาเดิมแบบนี้นะคะ แม็กเป็นแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้แล้วก็มือจับโครเมียมนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่าน้องมาสวยมากด้วยไฟของน้องนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ มีความกว้างมากๆค่ะ ดูสปอร์ตมากๆค่ะ เป็นโทนสีเทาตัดกับสีเบจนะคะ คันนี้มีจอนะคะ เครื่องเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ให้นะคะ และก็คันนี้มี Navigator ให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่า ออปชั่นดีมากๆเลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่าโล ปีรถปี สองพันสิบสาม ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ ดูรถกันไปแล้วนะคะ น่าใช้สุดๆเลยใช่ไหมคะ สนใจคันนี้จองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อน ห้าพัน ตลอดอายุสัญญา พนักงานบริษัท ใช้บัตรประชาชนกับสลิปเงินเดือนอนุมัติไวภายใน สามสิบ นาที รอรับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ สนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก แอดไลน์เพิ่มเพื่อนพี่มนต์ได้เลยค่ะ